น,นี่ ا, กำลังย่างบะหอีดในเครื่งถ่างน,นะทุกคนเดี๋ยวศิพาทุกคนไปเบิ่งการเล่นโง่หนึ่งวันเฮ้ยขอเอ้ยนี่ก็ตันอยู่นี่ที่หอ,อดคอกันอย่างบ่ไปอยู่ อ๋อเฮ้ยโอ้มอเข้าคอสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป่องไปเบื่อสุข๊ดสคนเด้อย,ยินดีตอนหับเขา้าซูซ่องเราใหม่คนอินดีเนาะ นี่อะมื้อเศร้านะทุกคนกคน,นี่อ้อะไปไปเล่งโง่เนาะไปเล่งโง่นี่อะกำลังย่างมาหอดได้เครื่งทางเลยทุกคนเดี๋ยวสีพาทุกคนไปเบิ้งการเล่งโง่หนึ่งวันนะไปเบิ้งครับส่งกันเลยนะทุกคนว่ามันจะเฮ็ดแนวใดได้เนาะ ไม่นี้เอาไม่ได้เอาอู้เอายางไปเลนทุกคนจ้องเสื้อกันฝนกะบ,บ่ได้เอาไปหนกสภาพมักาศมันเป็นแต่เป็นแต่ฝน,นที่ตกแหงเดีย๋ยวทุกไปนะครับไปเบิ้งกันเลยประมาณประมาณสามสี่หลัก ตอนนี้หอยมาหอดได้เครื่องทางเลยทุกคนเนี่ยย่างก็หอบอย่าง อ่าทุกคนตอนนี้เรากำลังมาหอดสวนอ้อยแล้วย่างนี้ประมาณหนึ่งกิโลในประมาณสามสี่ร้อยเมตรกับหอดคอหอดขอกัวแล้วนะทุกคนบรรยากาศตอนนี้เลยเบื้องไรเบื้องโมงก่อเนาะอาเจ็ดโมง เจ็ดโมงเคิงสามหนึ่งนาทีแลทุกคนนี่นเป็นบริเวณเขตฟ้าอ้อยเป็นส่วนอ้อยบริษัทเน้ะทุกคนเดินเสียไปตามติดชีวิตหนึ่งวันของการเลีงโงเ่เมื่อวานนี้เล่งควายแล้ว มันยิ่งมาเลี้โอ้ต้อนนะทุกคนโอ้มันอากาศคือจังฝนสิตกนะทุกคนฝนสิตกงามแต่แท้ๆมนดนะี่นะ บ้านค่อยมันจะมีผู้นะทุกคนผู้อ้อมบ้านก็มีผู้นะนี่ก็ะผู้ทุกคนนะครับผู้นะครับเลาวมันจะเป็นผู้อ้อมเลยเนะทุกคนเป็น <c oughs> เป็นบ้านยูสุดมูเนาะเป็นบ้านที่ยูเล็กประมูเนาะทุกคนใครจะวอากัน เดี๋ยวไปเบื้งองยูขอาโงกันเลยทุกคนโอเคทุกคนโงมันลักพอเนาะบริเวณตอนปล่อยครับทุกคนเดยตอนนี้กำลังเต้าเหมันอยู่เนาะเดี๋ยวถ้าเบื้องตอนเอาเข้าคอเนาะ,นะทุกคนว่ามันสีหน่อยสีลายสันใดเนาะทุกคนเราก็บริมาเจอบมาเบื้องหึงแล้วบริมานานแล้วทุกคนเด้์ มามาสร้อพยพอดงมันรักว๊งมันรักมาตะเคาตันยากระเลาะเร่งอยู่นะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ากำมาโหดเครื่องทางแล้วทุกคนเครื่องทางครับตอนนี้เป็นเวลาเวลา10โมงเนาะที่ประมาณ1ดสมงประมาณ5-6ชั่วโมงเท่ากันน่าจะได้เมื่อแล้วน่าจะได้เมือบ้านแล้วเนาะฝนตกทุกคน ฝนตกดิน,านาหากกินข้าวกับเแล้วน,นะทุกคนฝนตกบ่มีอย่างเล <Hey. S 1> ยนั่งอยู่กล้องต้นไหมนะทุกคนอาซัยฝนเหมือนโบธีโซนงูอะ่ะย,ยืนอยู่ในหนล่ะ หลังย่างไปทางพุ่นงูครันั่งเลี้ยงงูเฝ้างูเป็นรัฐคนชีวิตกันเดี๋ยวถ้าเบิ้งตั้แรกเนาะอเอาไ่ปริมาโดนแล้วน้องปริมาเลี้ยงโดนแล้วเดี๋ยวสิไปนับเบิ้งว่ามันสิมีเพิ่มหรือว่าสิมีหลุดเดี๋ยวถ้าไปเบิ้งทับส้มกันทุกคนเน่ยตอนเฮามานะ่ะมันลักโอ้เพราะว่ามันสวายเลยดิมันสวายสวาย กายยามปลอยแล้วนะมันม่่นหัวอ่อนเลยโอนะ้เดี๋ยวไปพ่อกันตะแลงนะทุกคน เลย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 ทุกคนตอนนี้ตอนนี้ก็สามชั่วโมงผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งโมงแล้วทุกคนซึ่งหลักการเอางูเขาข้อนี่ก็คือการกับควายเนาะประมาณสี่หรือห้าโมงนี่ก็จะไล่เข้าเลยเนาะทุกคน ฝนก็หยุดตกเนาะพีก <Okay, S 1> ันเลยเขาไปเอาอยัางมากันฝนเลยต,ตอนนี้เรากำลังสีไล่ลงแต่ผู้ทุกคนเ็นผู้เป็นด้านคีนเนาะม,มีโอกาสหน้าสีขึ้นจอมผู้ท้ายบรรยากาศในเบิงทุกคน เราก็จะลอยจากคอยไล่ไปแบบนี้นะทุกคน ได้ได้มานี่นะเป็นมาเล็ดแมวเนาะ สาดก็จะอ่อนส้มๆหวานๆทุกคนเอาเขารุนแรงเดปเปอร์มันในกินอะไรเนาะ ทำนะะกะับสีคขอ้อไล่ปองปองมันลงคอลงโซนออยไปละทุกคนเลยเนี่ยขาวอ่าตอนนี้ก็ถึงเวลาเข,าข้าคอเค้าแรกแล้วเนอะทุกคน ข,อข,อขอ้อข้อข้อเฮ้ยเด็ดเด็เขอ้อเลยโง่ค่อนข้างที่จะดื้อแด้นะทุกคนเฮ้ยตอนนี้เป็นเวลาชีมโมงกอคว้าล้วทุกคนเลย กำลังฟีไลท์เข้านี่มกแว่ยู่ตัวนี้กันฮึ่ยฮึยฮ่ยข้อข้อ Nhẹ cũng cung hay cung mạnh oh, Ồ, oh, oh, ngồ Cung nỉ xạm Đây bên xạm của cung Bơ, ฮึ้ยฮยกุมนี่ตั้งห้ากกุมนี่เด้ลัวน่อยสรุปมอยากเข้าขอควเอ้ย

อยาเสียเป็นไรเข้าอีรอบนึงทุกคนนะเลยการมันพ่เข้าคอกถะทิวาปลาให้มันหากินดำมันอี่ช่ว,วานา,าจะเมื่อจะเมื่อเหองจะเมื่อบ้านฝนกระตกลินนับเบิ้งเลยนับเบิ้งกอนทุกคนสองสี่หกแปดสิบสิบสองสกสิบแปดยี่สิบี่สิบสอง ตาวห้าโตวันีเป็นยี่สิบห้าโตะนะทุกคนรวมตั้งตัวใหญ่ตัวน้อยเวทีไล่เบื้องรอบมีทวนใ้ามันบวกเข้าหลังกับซิเบอร์เลยเฮ้ยเฮ้ยข้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ้อข้อ ืออ้ยฮเนีเรือไปแล้วทุกคนน่ะขอฮึย <h üy> เอาค่อยเบาค่อยเอาทุกคนเด็กกาะน,นบางคนกัะทีเอาอย่างกระทุนบอ่อหรือเอาคขอนอย่างดึกไสเนาะใส่ความหุนแหงมันกับบอยักฟังบันไดเอาค่อยเบาค่อยเลิ่นเอาฮหึ <h üy> แต่บางตัวก็ว้าวถึงจะมันบ่อยากนะทุกคนมันบ่อยากฟังเฮ้ยเฮ้ย ข้อฮึฮึข้อข้อข้ออ่าทุกคนวัวเข้าขมือนี้กะมาตันอยู่นี่ที่หอดค้อกันยังบ่ไปอยู่เฮ้ย mô khâu kho, ôi, đại mô khâu kho, kho này đi ra nhàng bỏ nhà khâu นี่เนาะทุกคนคอกันยิ้มาหอดอยังบ่หอดิวบ่ไปยิ้มื่อแล้วเหากะคลิปนี้ก็ซื้อคอจบเพลงทนะนี่เนาะทุกคนโง่บ่เข้าคอเลย มันก็นจะเป็น,นโซนอ้อยโอเคแล้วเราไปติดเพิ่งคลิปนี้จบอ่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครต์เซนเก้าเซนเคยเนาะผมให้พี่นอกเดี๋ยวพอกกันคลิปใหม่เนาะทุกคน